ทำไมพระราชาเดินไปในป่าเขา
ท่านทรงห่วงใยคนที่เขาอยู่ห่างไกล
สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอวาปีปทุม โดยนายอภิพล พิทักษ์พล
ท่านทุ่มเท
พัฒนาการอำเภอวาปีปทุม
แรงกายทรงงานมาหลาย
มอบหมายเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนอำเภอ ออกตรวจติดตาม โครงการโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง นายอำนวย อินวิเศษ บ้านเลขที่
ท่านอยากจะทรงเห็น
ยี่สิบสาม หมู่ที่ห้า บ้านฝางตำบลหัวเรือ
เมืองไทยได้ทุกที่
อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม ซึ่งเป็นผู้ต้องหาคดีลักทรัพย์
ท่านอยากให้เรามี
ก่อนพ้นโทษได้มีการฝึกอบรมหลักสูตรกสิกรรมธรรมชาติจากกรมราชทัณฑ์
ชีวิตที่เป็นสุข
หลังพ้นโทษในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้สมัครเข้าร่วมโครงการ
ท่านทรงเหนื่อยทรงทำเพื่อเราเรื่อยมา
พัฒนาพื้นที่ต้นแบบ การพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล
ถึงเวลา ทำให้ท่าน
และได้เข้าร่วมการฝึกอบรมเพิ่มทักษะระยะสั้น
กันสร้างความดีด้วยใจ
การพัฒนากสิกรรมสู่ระบบเศรษฐกิจพอเพียง
และกาย ก้าวตามรอยบาทองค์พระราชา
รูปแบบโคกหนองนาโมเดล รูปแบบออนไลน์ ซึ่งสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอวาปีปทุมจัดขึ้น พร้อมปรับปรุงพื้นที่ขนาด สาม ไร่ สัดส่วน สองต่อสาม เริ่มขุดวันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วเสร็จ สิบสาม กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ท่านลำบากเพื่อทำให้พวกเรา
หลังขุด และปรับปรุงพื้นที่เสร็จ ได้เริ่มปลูกต้นไม้และปรับปรุงดิน
สบาย
จัดกิจกรรมเอามื้อสามัคคี โดยกิจกรรมในพื้นที่
เป็นหลักคอยเตือนใจ
มีการ
ให้เราทำความดี
ปลูกป่า ห้า ระดับ ได้แก่ สัก พยุง ยางนา ไม้ผล ได้แก่ มะพร้าวกล้วย
ท่านไม่เคยหยุดพัก
มะนาว
เพราะรักเราหนักหนา
ละมุด และผลไม้อื่นๆ อีกเป็นจำนวนมาก รวมทั้ง มีการเลี้ยงสัตว์
ต้องตั้งใจศึกษา
เลี้ยงปลา เพื่อไว้เป็นอาหาร
ขยันและพอเพียง
ในปัจจุบันได้มีอาหารอย่างเพียงพอไว้บริโภคในครัวเรือน ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ และยังเหลือจำหน่ายโดยมีชาวบ้านมาซื้อปลา และพืชผักสวนครัว เฉลี่ยวันละ สองร้อยถึงสามร้อย บาทต่อวัน และยังเกิดความรักความอบอุ่นในครอบครัว มีการช่วยเหลือกันทำงานในแปลง เป็นที่ยกย่องของคนในชุมชน
จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูกต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่
ธนานุพัฒน์ เป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านฝางหมู่ห้าเนาะค่ะก็รู้สึกดีใจกับลูกบ้านเนาะแต่ก่อนเขาก็เป็นคน สูบยาติดยาเนาะค่ะบัดนี้ก็คือ ก็เขาได้เข้าไปอยู่ในกรมราชทัณฑ์อยู่เจ็ดเดือนที่แรกก็สองปีแล้วก็คือลดโทษลงเจ็ดเดือนก็ได้รับ การอบรมจากในหลวงรอสิบเนาะค่ะว่าให้มีโคกหนองนา มาให้กับลูกบ้านได้ ปรับเปลี่ยนนิสัยให้อยู่กับไร่กับนาเนาะค่ะก็ดิฉันก็ในนามของ ผู้นำก็รู้สึกดีใจที่ลูกบ้าน ได้เฮ็ดแบบนี้มักอยู่ทงไร่ทงนาเนาะค่ะปรับเปลี่ยนพื้นที่จากการที่แรกมันน้ำท่วมเนาะค่ะแล้วก็เป็นนาดินเอียดได้ผลบ่ดีเรามาเป็นโคกหนองนาเนี่ยก็ได้ขุดน้ำขุดบ่อ ให้ได้น้ำมมปีเนาะค่ะไว้ใช้ตลอดถึงว่าเพิ่น บ่ได้ซื้ออยู่ซื้อกินเนาะค่ะเหลือเหลือเหลือกินได้ขายเนาะค่ะเดือนหนึ่งก็เป็นรายจ่ายรายได้หลายบาทอยู่เนาะค่ะเพราะว่าก็ได้เก็บพริกได้เอาปลาขึ้นขายเนาะค่ะก็ดีก็อยากให้กับคนที่ยังบ่ทันได้เฮ็ดเนาะค่ะก็อยากให้ปรับ เป็นโคกหนองนาแบบนายอำนวยอินทร์วิเศษเนาะค่ะ รู้สึกยินดีกับลูกบ้านเนาะค่ะ รู้สึกว่าคิดได้คิดได้ว่าเจ้าของเคยทำผิดแล้วสิบ่เฮ็ดผิดอีกเนาะค่ะ
ก็ขอขอบคุณนายหลวงรัชกาลที่สิบครับ ที่ให้โอกาส ที่ให้ผมได้อยู่ดีกินดีครับผมขอให้จะทำความดีให้ทุกคนเห็นไปเรื่อยครับผมก็จะเป็นคนดีครับต่อไปผมจะไม่ทำความไม่ดีอีกแล้วครับผม
ทำให้นายอำนวย อันวิเศษ มีความภาคภูมิใจ และตั้งใจจะทำงานในแปลงให้เต็มที่ และกลับตัวเป็นคนดีของสังคม
ด้วยความรัก ด้วยภักดี ตลอดไป ก้าวตามรอยบาทองค์พระราชา ก้าวตามรอยบาทองค์พระราชา